บริเวณหน้าหออัครวิญญาณคละคล้ำไปด้วยเสียงฮือฮาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เหล่าศิษย์มากมายต่างจับจ้องไปยังร่างของโจหยวนและเหยาเหยา ซึ่งในยามนี้ทั้งคู่ดูเปล่งประกายสะดุดตาเป็นพิเศษ ในตอนนี้ขอบเขตอักขระต้นกำเนิดได้ถูกทำลายไปแล้ว ข้าเข้าไปยังหออักขระวิญญาณได้หรือยัง แน่นอนอยู่แล้วศิษย์น้องเหยาเหยาเชิญเลย ในเมื่อพวกเราทั้งสองคนร่วมมือกันทำลายเขตแดนลงได้ งั้นโจหยวนก็ควรมีสิทธิ์เข้าไปในหอข้างในนั่นเหมือนกันใช่ไหมล่ะ แน่นอนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปศิษย์น้องเหยาเหยาและศิษย์น้องโจหยวนสามารถเข้าออกหออักขระวิญญาณได้ตามต้องการ แต่อย่างไรก็ตามมีพื้นที่ต้องห้ามที่ถูกยกเว้นไว้ นอกจากนั้นพวกเจ้าสามารถศึกษาได้ทุกตำราตามใจ นี่งั้นพวกเราไปกันเถอะ ศิษย์น้องเหยาเหยาขอบคุณสำหรับคำชี้แนะก่อนหน้านี้ พระพี่สาวเหยาเหยานี่สุดยอดจริงๆ ข้าว่าอีกไม่นานชื่อเสียงของนางคงเทียบเคียงกับศิษย์ผู้ถูกเลือกได้แน่ ใช่จริงด้วยสิ นางนะเก่งสุดๆไปเลย นี่เจ้านะควรเลิกคิดอะไรแบบนั้นได้แล้วล่ะ ถ้าหากเจ้าทำให้นางกดขึ้นมา ข้าว่าผลลัพธ์คงไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะรับมือไหวหรอก หา พอได้เจอใครสักคนที่ทำให้ข้าใจเต้นได้อีกครั้ง ข้าก็จะลองพยายามดูสักหน่อยไม่ได้หรือยังไงกัน แม้ว่าโจหยวนกับเหยาเหยาจะดูสนิทกัน แต่ข้าก็ไม่เห็นว่ามีความรู้สึกแบบคนรักเลย เพราะงั้นข้าก็เลยคิดว่าตัวเองอาจจะพอมีโอกาสอยู่บ้าง นี่ในฐานะที่ข้าเป็นผู้หญิงนะนะ สัญชาตญาณของข้าได้บอกว่านางไม่ชอบเจ้าเลยแม้แต่นิดเดียว นี่พี่สาวสุวรรณท่านคิดว่าอย่างไรบ้าง นี่มันไม่สุดยอดไปเลยหรอกหรอ หืม แล้วเจ้าจะดีใจไปทำไมกันเล่า พวกเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้าเลยสักหน่อยนี้ ถึงเจ้าจะสวยไม่น้อยเลยนะศิษย์น้อง แต่ว่าตราบใดที่โจเสี่ยวเหยายังอยู่ เจ้าก็คงไม่มีทางได้โอกาสคบกับเขาหรอก เฮ้อ ศิษย์พี่ท่านพูดอะไรเพ้อเจ้อของท่านกัน ไปให้พ้นข้าเลย โอ้ ดูเหมือนว่าศิษย์น้องจะเขินเข้าแล้วล่ะสิ เมื่อการต่อสู้จากเขตแดนจบลง ผู้คนมากมายก็ได้เป็นพยาน ข่าวการทำลายเขตแดนก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งสำนักอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดเสียงฮือฮาครั้งใหญ่ เมื่อทุกคนรู้แล้วว่าเหยาเหยามีพลังแข็งแกร่งขั้นเทียบชั้นกับหนึ่งในสิบผู้ถูกเลือก เหล่าขุมพลังจากยอดเขาต่างๆก็เริ่มแย่งกันดึงตัวนางเข้าสังกัด แม้ว่าก่อนหน้านี้หลายคนจะไม่คิดว่าโจหยวนจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอะไรในการคัดเลือกศิษย์สายรัดเอวม่วง แต่ตอนนี้หลังจากโค่นเซี่ยวี่ลงไปได้ ศิษย์สายรัดเอวทองอันดับหนึ่งแห่งยอดเขาอัครวิญญาณ เขาก็ได้พิสูจน์ฝีมือของเขาแล้ว นะนี่ สวัสดี อ่าสวัสดีศิษย์พี่หญิงน้อยเซี่ยวี่ หืมอ่า เออท่านมีอะไรให้ข้าช่วยหรือเปล่า ก็ศิษย์น้องกู่หงอี้จากยอดเขาชางเสวียนฝากข้ามาบอกกับเจ้าว่าให้เจ้าระวังยอดเขาดาบเอาไว้ให้ดีๆในการคัดเลือกศิษย์สายรัดเอวม่วง หืมยอดเขากระบี่อย่างนั้นเหรอ อืมข้าได้ยินมาว่าเจ้ากลายเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันตัวเต็งที่จะชนะการคัดเลือกสายคาดเอวม่วง แถมข่าวลือส่วนใหญ่นั้นก็ถูกปล่อยออกมาจากศิษย์ของยอดเขากระบี่ทำให้เจ้ามีชื่อเสียงไม่น้อยเลยล่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับยอดเขากระบี่ก็ไม่เคยราบรื่นอยู่แล้ว แถมข้ายังเคยขัดขวางแผนการของคงเซิงอีก แล้วทำไมพวกเขาถึงจงใจสร้างชื่อเสียงให้ข้าแบบนั้นกัน ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังยกข้าขึ้นหิ้งเพื่อรอเวลาฉุดให้ตกลงมาอย่างรุนแรงในการคัดเลือกสายคาดเอวม่วง ข้าขอขอบคุณศิษย์พี่หญิงน้อยเซี่ยอวี่มากๆที่นำข่าวนี้มาบอก แล้วข้าก็ขอโทษเรื่องก่อนหน้านี้ด้วยนะ อ่ะอืม และทันใดนั้นเองนางก็ได้รีบวิ่งหนีออกไปจากโจหยวนทันที นี่โจหยวนความนิยมของเจ้าในหมู่สาวๆนี่ไม่เลวเลยนะ อ่าพี่เหยาเหยาพี่สาวเซี่ยอวี่นั้นก็แค่นิสัยดีเฉยๆเท่านั้นเอง นี่ถ้าเจ้าไม่อยากหาเรื่องแล้วก็ก็ควรเลิกคิดจะยุ่งกับดอกไม้ประจำยอดเขาของคนอื่นซะ เออข้าไม่ได้ยุ่งเสียหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า เลิกหมกมุ่นกับพี่สาวคนเก่งของเจ้าสักที ข้าหยิบสิ่งนี้มาให้ถ้าเจ้าไม่อยากตกเป็นเป้าหมายในการคัดเลือกของศิษย์สายคาดเอวม่วง ข้าแนะนำให้เจ้ารีบเรียนรู้มันโดยเร็ว ขอบเขตสายฟ้าสวรรค์เพลิงลี้ลับอย่างนั้นหรอ ขอบเขตนี้น่าจะเป็นขีดจำกัดของเจ้าในตอนนี้แล้วล่ะ หากเจ้าฝึกฝนมันจนชำนาญมันจะกลายเป็นไพ่ตายของเจ้าเลยทีเดียว อ่าพี่สาวเหยาเหยาก็ยังใจดีที่สุดกับข้าเหมือนเดิมเลย เฮ้อ เจ้าเก็บคำพูดแบบนั้นไว้ใช้กับสาวคนอื่นเถอะ มันใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอก ในห้องอันเงียบสงบภายในหออัครวิญญาณ โจหยวนนั่งอยู่หน้ากระดาษหินหยก โดยมีพู่กันสวรรค์หยวนอยู่ในมือของเขา พร้อมกับสลักลงบนแผ่นหยกด้วยท่าทีที่ตั้งอกตั้งใจ เมื่อปลายพู่กันสวรรค์หยวนแตะลงบนแผ่นหยก แสงเรืองรองจางๆก็เริ่มส่องประกาย ลวดลายอักขระวิเศษทยอยปรากฏขึ้นทีละเส้น พร้อมกับที่พลังกำเนิดโดยรอบๆไหลเวียนเข้ามารวมตัวกัน จนอักขระสมบูรณ์ในที่สุด ฮ่า เสร็จสักที เหนื่อยชะมัดเลย หลังจากฝึกฝนมาเป็นเดือนในที่สุดข้าก็วาดอักขระของขอบเขตสายฟ้าสวรรค์เพิงลี้ลับได้สักที นี่โจหยวนการฝึกฝนของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างอ่าศิษย์พี่เหยาเหยา นี่คือรูนยกที่เจ้าใช้ฝึกฝนทั้งหมดอย่างนั้นหรอ อักขระพวกนี้มันยังไม่ผ่านมาตรฐาน เจ้าจงแก้ไขมันให้หมดเสีย เออ ฮ่าฮ่าฮ่าได้เลย เส้นอักขระที่เจ้าวาดมันยังไม่ดีพอ ลองเอาไปใช้งานจริงดูสิ แล้วเจ้าจะเห็นข้อบกพร่องของมันชัดเจนเลย ในด้านการใช้อักขระสร้างขอบเขต แม้จะมีข้อผิดพลาดเพียงแค่จุดเดียว มันก็สามารถทำให้ขอบเขตทั้งชุดพังทลายลงได้จงจำไว้ ถ้าเจ้าไม่อยากให้ความพยายามทั้งหมดต้องสูญเปล่าเพราะขอบเขตที่มีตำหนิที่โดนทำลายได้ในไม่กี่กระบวนท่า เจ้าก็จงมันและขยันฝึกฝน และเขียนมันให้ละเอียดกว่านี้เข้าใจไหม อ่า ข้าเข้าใจแล้วพี่เหยาเหยา แต่การที่เจ้าทำความเข้าใจขอบเขตสายฟ้าสวรรค์เพลิงลี้ลับได้ถึงระดับนี้ภายในเวลาแค่เดือนเดียว ความสามารถในการเข้าใจของเจ้าก็เร็วมากจริงๆ อืม ท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ก่อนถึงการทดสอบคัดเลือกสายคาดเอวม่วงแล้วก็ข้าจะฝึกฝนมันจนเชี่ยวชาญขอบเขตสายฟ้าเพลิงสวรรค์ลี้ลับนี้อย่างถ่องแท้แน่นอน นี่โจหยวนข้าได้ยินมาว่าตอนนี้ชื่อเสียงของเจ้าพุ่งขึ้นสูงมากเลยล่ะ ในสายตาผู้คนที่จับจ้องการแข่งขันศิษย์สายคาดเอวม่วงนะ ถึงขนาดเทียบชั้นกับศิษย์สายรัดเอวทองอันดับหนึ่งของยอดเขาต่างๆแล้วด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าจะมีบางคนอยากให้เจ้าร่วงหล่นจากจุดสูงสุดนั้นอย่างรุนแรงเลยทีเดียว พี่เหยาเหยานั่นนะน่าจะเป็นฝีมือของพวกยอดเขากระบี่นะ ก่อนหน้านี้ข้าเคยมีส่วนร่วมทำให้แผนของคงเซิงล่มไป และพวกเขาไม่กล้าเล่นงานท่านตรงๆ ก็เลยหันมาเล็งเป้าที่ข้าอย่างโจ่งแจ้งแทน ไม่ใช่ว่าท่านปู่ชางเสวียนก็เคยบอกเจ้าไว้หรอกหรอว่าการตายของท่านนะเกี่ยวข้องกับสำนักชางเสวียน หรือว่าปรมาจารย์หลิงจิ้นแห่งยอดเขากระบี่จา นี่พี่เหยาเหยาตอนนี้พวกเรายังมีหลักฐานไม่แน่ชัด เราไม่ควรด่วนสรุปอะไรแบบนั้น เพราะเรื่องนี้มันมีความเกี่ยวพันกันแบบใหญ่โตมาก หากไร้หลักฐานต่อให้เป็นเจ้าสำนักชิงหยาก็ไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยพละการอย่างแน่นอน ส่วนตอนที่พูดถึงโค้งเซิงนะครับ น่าจะเป็นตอนที่ไปแย่งสัตว์น้ำ หนึ่งพัน ฟุตนะครับ ก็ประมาณนั้น หืม ตรงนี้มัน พี่เหยาเหยามีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรอ นี่เจ้าลองดูเจ้านี่สิ นะ นี่มันสูตรหมักเหล้าโบราณนี่นะ ลูกท้อเลือดมังกรร้อยปี ข้าววิญญาณใส น้ำพุทะเลลี้ลับ นี่โจหยวน ข้าอยากให้เจ้าเป็นคนหมักมันให้ข้านะ หืม พี่เหยาเหยาข้าอย่างนั้นหรอ แล้วข้าจะรู้ได้ไงว่ามันหมักยังไงนะ นี่เมื่อกี้นะ เจ้าพูดว่าอะไรอย่างนั้นหรอ เจ้านะจะหมักเหล้าโบราณนี้ให้ข้าใช่หรือไม่ นะนะแน่แน่นอนพี่เหยาเหยาข้าจะเป็นคนหมักมันให้แก่ท่านเอง อ่ะเออ คือว่าท่านมีรางวัลอะไรให้ข้าบ้างหรือเปล่า หืม รางวัลอย่างนั้นหรอ นี่โจหยวนดูเหมือนเจ้าจะกล้าขึ้นทุกวันแล้วนะเนี่ย ถึงขั้นกล้าหาเรื่องเอาเปรียบข้าแล้วสินะเจ้านะ เจ้ากล้าทดลองดูไหมล่ะ ว่าข้าจะปล่อยให้ทุนทุนกลืนเจ้าลงท้องหรือเปล่า อ่าพี่เหยาเหยาหยุดเลยหยุดเลย ข้าผิดไปแล้ว ข้าจะทำมันให้กับท่านเอง และตอนนี้ทุนทุนก็กลายเป็นหมาแบบสมบูรณ์ อ่าเจ็บชะมัดเลย เอาละดีเลย ข้าคิดชื่อของเหล้านี้ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ เราจะเรียกมันว่าเหล้าเถาเหยา เอ๋แบบนี้ก็นับว่าเราสนิทกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมนะ เอาเป็นว่าเหมือนเหยาเหยาให้โจหยวนทำเหล้ามาจีบอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อการคัดเลือกสายคาดเอวม่วงใกล้เข้ามาทุกที หัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดในสำนักก็คือใครกันแน่ที่จะได้เป็นแชมป์ในปีนี้ เหล่าศิษย์สายคาดเอวทองอันดับหนึ่ง รวมถึงศิษย์ผู้แข็งแกร่งอีกหลายคน ต่างถูกยกให้เป็นตัวเต็งทว่าด้วยการชักใยจากใครบางคน โจหยวนก็กลายเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงที่ได้รับความนิยมขึ้นมากเช่นกัน บรรยากาศทั่วทั้งสำนักเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด เมื่อการคัดเลือกศิษย์สายคาดเอวม่วงที่ทุกคนใฝ่ฝัน ใกล้ที่จะเริ่มต้นขึ้นเต็มที่แล้ว อ่า อ่างดงามงดงามจริงๆ นี่เจ้านะเลิกพูดอะไรไร้สาระได้แล้ว แล้วบอกข้ามาว่าเหล้าเถาเหยาของข้าไปถึงไหนแล้ว เออเออ คือว่าตอนนี้ข้ากำลังอยู่ในขั้นตอนทดลองอยู่นะ วัตถุดิบในการหมักเหล้าเถาเหยานะล้วนเป็นของหายากทั้งนั้น แล้วยังไงต่อ เพราะอย่างนั้นข้าก็จะพยายามให้มากยิ่งขึ้นเพื่อค้นหาวัตถุดิบเหล่านั้นให้ได้ และจะพยายามหมักมันให้เสร็จเร็วที่สุดเพื่อพี่เหยาเหยาของข้า อืม วันนี้คือวันคัดเลือกศิษย์สายคาดเอวม่วงแล้วนะ เจ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยัง อืม พี่เหยาเหยาท่านไม่จำเป็นต้องเป็นห่วง ยอดเขาต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ เมื่อโจหยวนมาถึงยอดเขาพร้อมกับเหยาเหยา ผู้อาวุโสทั้งสามเซินไทหยวน ลู่หง และลู่ซ่ง รวมถึงเหล่าศิษย์ของพวกเขาต่างก็มารวมตัวกันอยู่ก่อนแล้ว โอ้เสี่ยวหยวน เสี่ยวหยวน ทางนี้เลย ทางนี้เลย